กราบสวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะมา รีวิวม้า 500นะครับผม แต่ก่อนจะเข้ามาดูตัวนี้ ผมแนะนำไปดูคลิปเก่าๆผมหน่อย ก็มันจะมีทั้งหมด 7 EP นะฮะ ถ้าคนเคยดูมาทั้งหมดแล้ว ดูต่อได้เลยแต่ถ้าคนยังไม่เคยดู ผมจะแนะนำอย่างนี้ EP 1นะครับมันเป็นการเล่นม้าพื้นฐานเข้าไปดูแล้วกันว่าก็คือ ผมจะสอน ในการเล่นก็คือ เป็นม้าเล็กๆอาศัยวัดกำไรขาดทุน EP 2 กดข้ามไปเลยไม่ต้องไปดูแล้วไร้สาระ พอคุณเล่น EP 1 เริ่ม ดูการม้าที่จะออกไปแล้วเนาะ แนะนำไป EP 3 ก่อนดีกว่า3เนี่ย ผมจะเป็นไอเริ่มพวกทริคม้าสูงแล้ว ดู วิธีการออก EP 3 เนี่ย พอคุณเริ่มจับทางได้แล้ว คุณไป EP 4 EP 4 เนี่ยจะเป็น ม้าซ้ำที่เป็นม้าเล็กๆพวกม้า3ม้า4มันวิธีการดูผมสอนอยู่ในคลิปแล้ว เสร็จแล้ว ก็ ไปต่อที่ EP 5 เลย ม้าแบบ ไม่สูงมากไม่เกิน100เงี้ยมันสามารถไปต่อได้ ประมาณนี้ ส่วน EP 6 อันเนี้ยม้า100มันเป็นการต่อยอดมาจากการEP 3 เช่นกันแล้วก็ EP 7 อันเนี้ยม้า175ครับผมอันนี้ก็ต่อยอดมาจากEP 3 ที่แนะนำมาสูงอยู่ครับผม ที่ผมแนะนำให้ไปดู EP เก่าเพราะว่า คุณไม่เคยดู เทคนิคที่ผมสอนมาก่อนเลย อยู่ๆคุณมาดูนี้คุณจะไม่เข้าใจเนาะถ้าดูมาครบทุกอันแล้วมาเรามาคุยกัน ตัวเนี้ย มา500บอกก่อน เนี่ยตั้งแต่เนี้ย ผมถูกหมดเลยนะก่อน 1-2 เนี่ย ถูกหมด แต่บอก วันนั้น อยากให้แม่งออกอ่ะนะ ไอมา125ที่ออกเนี่ย ตอนนั้นอะ ผมแลกไป ใช้คำว่า300เหรียญแล้วกันเนาะ ไม่บอกเขาเป็นหน่วยอะไร300เหรียญปกติผมเล่นไม้ละพัน ขอโทษไม้ละ100เหรียญ แต่ผมไม่ได้หยอดทุกอันหรอกก็คือ หมด100เหรียญอะไปแลกมาใหม่หมด100เหรียญไปแลกมาใหม่หมด100เหรียญไปแลกมาใหม่ อันเนี้ย มันเป็น 300แรกที่ผม แลกไปแล้วเนาะ อันนี้คือชุดที่3ครับ100แรกขาดทุน102ขาดทุนอ่ะ100ที่3ได้วันเนี้ย ผมก็ยังขาดทุนอยู่เนาะ ผมก็เลยอ่ะ ไอ้ถ้าไปดู EP เก่าๆไอ้พวกม้าพวกเนี้ยที่มันชอบออกเนี่ย เป็นม้า10ต่ำสูง อันเนี้ย ค่อนกลาง อ่ะผมก็เลย ได้ตัว125มานี่เนาะแต่เราไม่ได้เล่นกันหมดอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการลงของผม จริงๆจะบอกว่า วิธีการลงผมคือ ก่อนมันออกเนาะ ผมชอบใส่แบบนี้เลย2 4เอ้ยไม่ได้ม้าพันไม่จ่ายไม่ต้องลง อ่ะ5 6 5 6นี่อ่ะใส่ไปเลย ปึ๊บ1 4ใส่ไปเลย2 5ใส่ไปเลย ทีเนี้ย ผมจะมาหยอดม้าต่ำๆหมดตอนแรก เนี่ย3 2 9อ่ะกำไรมันมาจาก125เนาะ อันเนี้ยแม่งม้าสกอร์ว่ะ2 6อ่ะใส่ไปเหรียญหนึ่ง อันนี้2 5เราหยอดไปแล้วเมื่อกี้ มาจากตัวนี้ ครับผม มาพันเว้นไว้ตู้แม่งไม่จ่ายฮะ2 3อ่ะหวานไปสัก2อันนี้3 6หวานไปอันนี้3 5หวานไป อันนี้3 4อ่ะหวานไป4 6หวานไป4 5เอาหวานไป5 6หวานไป หลักๆมาสกอร์อันนี้ผมน่าจะฟุกแล้วผมดูละ1 2แม่งมา500เป๊ะเลย1 6อันนี้ผมหวานไปแล้ว2 6อันนี้เราหวานไปแล้ว จากในรูปที่ผมเล่นนะครับผม ทุนชุดเมื่อกี้63เหรียญนะ กำไรจากรอบนี้คือ500มันออกเนาะ หักทุนไป กำไรเท่ากับ437เหรียญ แน่เหมือนจะเยอะไม่ใช่ ไอ้รอบเมื่อกี้ที่ผมเสียก่อนอันนี้คือ ทุนผมเนี่ย300เนาะ ไอ้ผมตีหยาบๆไปก่อนแล้วกัน มันไม่ได้จดทุกรอบ ไอ้300เหรียญสุดท้ายอะ ผมไป125เนาะ เท่ากับว่า หักจาก300แล้วผมขาดทุน175อ่ะ เสร็จแล้ว ไอ้ขาดทุน175เนี่ยผมมาหักที่ได้437เท่ากับ262 อ่ะ งงใช่ไหม <laughs> ผมจะสื่ออะไร คือถูกอันเนี้ย ถ้าเกิดว่า <laughs> ทุนที่เล่นมาเมื่อกี้ ขาดทุน ไม่งงนะ ก็เดี๋ยว ลองเล่นกันดูแล้วก็ ไม่ใช่เห็นมาเยอะออกแล้วมันบวกนะ อันนี้ผมแบบ จะลองดูว่าแม่งออกปะ ก็ลองดูอ๋อโอเค เห็นแม่งเยอะปึ๊บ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  แต่เรามาบวกลบแล้ว ที่เราเล่นไปกับที่ได้ แม่งขาดทุนว่ะ ก็โอเคครับ ชอบการวิเคราะห์การเล่นตู้ม้าแปลกๆที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็เรามาคำนวณเลยลงรายได้กันให้ดูว่าแม่งขาดทุนกำไร ถูกเยอะเฮียแม่งเหมือนเท่อะไรประมาณนั้นคนมาดูโอ้พี่มา500ออกอะไรประมาณนี้ จริงๆแม่งขาดทุนนะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับอ่ะอย่าลืมกด subscribe ผมด้วย subscribe ผมด้วยนะ ครบ1,000 sub ผมอาจจะโชคดีถูกมาพันก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกรอบนึงครับสวัสดีครับ